SCGP ถ้า สิบแปด บาทน่าเก็บไหมครับ ผมขออธิบายหลักพื้นฐานแล้วกัน คุณซื้อหุ้นเพื่ออะไร ซื้อราคาหนึ่งเพื่อที่จะไปขายอีกราคาหนึ่งที่แพงกว่า มันจะเกิดช่องว่างส่วนต่างของราคาที่เราเรียกว่ากำไร คุณอาจจะซื้อแถวๆนี้ สี่สิบ บาท แล้วพอราคามันขึ้นไป ห้าสิบ บาท คุณก็ขาย คุณได้ส่วนต่าง สิบ บาท คุณอาจจะซื้อแถวนี้ สี่สิบสี่ บาท คุณอาจจะไปขายแถวนี้ ห้าสิบห้า บาท ได้ส่วนต่าง เก้า บาท แต่ทีนี้ถามว่า สิบแปด บาทน่าเก็บไหม ละไว้ก่อน การที่หุ้นมันลงแบบนี้เนี่ยนะครับ หุ้นขาลงเนี่ยมันจะลงทำราคาต่ำสุดลงไปเรื่อยๆ หุ้นตัวนี้สิ้นสุดแนวโน้มขาขึ้นตั้งแต่วันนี้ ตั้งแต่วันที่ราคามันหลุดเส้น สองร้อย ที่ราคา หกสิบ บาท พอราคามันหลุดปุ๊บมันกลายเป็นขาลงเนี่ยนะครับ ถ้าคุณไปเก็งว่า อ๋อ ตรงเนี้ยมันคือจุดต่ำสุดแล้วล่ะ คุณไปซัดแม่งเลย เปี่ยง วันเนี้ย ห้าสิบเอ็ด บาท ที่คุณมองว่ามันถูก มันกลายเป็นหุ้นแพงเลยนะครับ ในวันที่ราคามันร่วงลงมาที่ สี่สิบเอ็ด บาท สมมติคุณเห็นแค่วันเนี้ย สี่สิบเอ็ด บาทวันเนี้ยคุณมองว่ามันเป็นของถูกเมื่อเทียบกับ ห้าสิบเอ็ด บาท คุณตัดสินใจซื้อ มันกลายเป็นของแพงเลยนะครับ ในวันที่ราคาร่วงมา สามสิบสอง บาท สามสิบสาม บาท สามสิบสาม บาทในวันเนี้ยเมื่อไปเทียบกับ สี่สิบเอ็ด บาท มันก็เป็นของถูกใช่ไหม แต่มันกลายเป็นของแพงเลยนะครับ ที่ราคามันร่วงลงมาที่ ยี่สิบเจ็ด บาท สิบแปด บาทที่คุณอาจจะมองว่ามันถูกในวันเนี้ย มันอาจจะเป็นของแพงก็ได้นะครับ ที่ราคามันร่วงลงมาเหลือ เก้า บาทถามว่ามันมีโอกาสที่จะร่วงลงมาไหม มันมีโอกาสครับ เพราะธรรมชาติของหุ้นขาลงเนี่ย เวลาเด้งมันจะไม่ทำ new high แต่เวลาร่วงมันจะทำ new low โอเค มันอาจจะมีโอกาส rebound ขึ้นแถวๆนี้ พอคุณฟังผมแบบนี้ คุณอาจจะไม่ซื้อก็ได้ แต่มันอาจจะ rebound ขึ้นไปที่ ยี่สิบ กว่าบาท แม่งเอ้ย กูไม่น่าเชื่อไอ้ก๊อฟมันเลยว่ะ รู้งี้กูซื้อดีกว่า พอมันเด้งไป ยี่สิบหก บาท แล้วมันร่วงลงมาเหลือ สิบ บาทเนี่ยโอ้โห ถ้ากูซื้อ สิบแปด บาทไว้กูติดดอยเท่าไหร่วะเนี่ย ห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ สรุปสิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือว่าอย่าไปคาดหวังส่วนต่างราคาหุ้นจากหุ้นขาลง เพราะในวันนี้ที่คุณคิดว่ามันถูกเดือนหน้ามันอาจจะถูกกว่านี้ก็ได้